ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นการตอบคำถามของนักเรียนอีกเช่นเคย นักเรียนถามว่า คุณพ่อของข้าพเจ้าไปมีภรรยาน้อยและมีเรื่องทะเลาะกับแม่ ข้าพเจ้าจะเข้าไปขวางพ่อเสมอเวลาพ่อตีแม่ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเคยทนไม่ไหวเคยด่าพ่อไปหลายคำ ท่านจึงชกหน้าข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ชกท่านกลับ ข้าพเจ้ารู้สึกเกลียดพ่อมาก ตอนนี้ท่านมาขอคืนดีกับแม่แต่ข้าพเจ้าไม่อยากให้อภัยท่าน จนได้มาอบรมที่วัดว่าภูแก้วนี้ จึงเกิดสำนึกได้ว่า ถึงแม้พ่อจะทำผิดอย่างไรท่านก็เป็นพ่อของเรา เป็นผู้ให้กำเนิดเราอยากถามว่า ถ้าข้าพเจ้าจะกลับไปขอขมาพ่อตอนนี้จะพอลดบาปที่ข้าพเจ้าทำไป กับพ่อได้หรือไม่คะ คือบาปที่ทำไปแล้วมันก็ทำไปแล้วนะครับ มันก็จบไปแล้ว ว่าการขอขมาพ่อก็คือขอขมาพ่อเป็นการทำความดีหรือคนละเจตนาคนละความพยายามคนละ กรณีกัน แต่ไม่สายที่เราจะกลับเนื้อกลับตัว คือเราจะคิดไปว่าเป็นการทำบุญลดบาปเลยคือหมายความว่าบาปมันก็หยุดอยู่กับที่เมื่อเราไม่เพิ่มมันเนี่ย แต่ว่าบุญเราเพิ่มขึ้น บุญก็จะ ผลักดันบาปให้ถอยไป โอกาสที่จะให้ผลแก่เราก็จะน้อยลง แต่ลักษณะของนักเรียนที่ถามเนี่ยเป็นลักษณะของอารมณ์ เป็นรูปกิริยาปฏิกิริยา ซึ่งเกิดขึ้นเป็นชั่วระยะสั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เรา พยายามสร้างความรู้สึกที่ดีต่อพ่อตามหน้าที่ของลูกที่ดีไปเรื่อยๆ แต่บาปกรรมที่เกิดขึ้นช่วงระยะเวลาสั้นๆมันก็จะให้ผลช้าลง แต่ลักษณะเหล่านี้พระเจ้าเคยทรงแสดงว่า กรรมพอประมาณคือไม่มากเกินไปเนี่ย เมื่อปริมาณของกุศลเขาเพิ่มมากขึ้น มันก็ทำให้กรรมประเภทนั้นถูกทำลายไปได้ ก็ทำนองคล้ายๆกับ เราไปเทของสกปรกลงไปในน้ำที่ใสสะอาดเนี่ย มันก็แสดงอาการให้เห็นระยะสั้นๆแล้วจะหายไป เพราะปริมาณน้ำที่สะอาดมันมีมากกว่า มันสลายความเข้มข้นของสิ่งปฏิกูลเหล่านั้นได้ ก็นับหนึ่งกันใหม่ก็แล้วกันนะ ถามว่าใจข้าพเจ้าตอนนี้อยากขอขมาพ่อมากแต่ก็อีกใจก็ยังรู้สึกเกลียดท่านอยู่ จะทำอย่างไรจึงทำให้รู้สึกให้ใจรู้สึกรักพ่อได้เหมือนเดิม อันนี้เป็นเรื่องของความคิดของเรานะฮะความรักความเกลียดมันคิดของเรา คือลองนึกถึงคุณของพ่อแม่ให้มากที เราจะเห็นว่า พ่อแม่เนี่ยเขาแต่งงานกันแล้วเขาไม่มีลูกเนี่ยเขาก็อยู่กันได้ แต่เราถ้าไม่มีพ่อแม่ทั้งสองเนี่ยเราก็เกิดมาไม่ได้ แล้วถ้าพ่อแม่เราไม่เป็นคนเราก็เกิดมาเป็นคนไม่ได้การที่เราเจริญเติบโตมาจนถึงบัดนี้ก็เพราะ อิงอาศัยพ่อแม่มาตลอด เพราะบุญคุณมัน กับความผิดของท่านมันเทียบกันไม่ได้ บุญคุณมันมีมากกว่าเยอะมันอยู่ที่การคิดของเราเฉยๆเราความดีมาคิดอ่ะความรู้สึกไม่ดีมันก็จะถูกทำลายไป คือทั้งหมดมันเป็นเรื่องการคิดของเรา การคิดอะไรก็ตามที่มันทำตัวเองให้เดือดร้อนทำบุคคลอื่นให้เดือดร้อนเราก็บรรเทาความคิดเหล่านั้นแล้วก็มาคิด ลักษณะสร้างสรรค์ คือถ้าเราเลิกเกลียดพ่อแล้วก็รักพ่อได้มันก็เป็นประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการอยู่ร่วมกับคนที่เราไม่ชอบเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์ แล้วเราก็เรียกความเคารพนับถือพ่อแม่กลับมา พ่อแม่ก็คืนดีกัน เราก็คืนดีกับพ่อ ก็อยู่กันด้วยความรักความอบอุ่นระหว่างครอบครัว บ้านก็เป็นสวรรค์วิมานได้ชีวิตเรายังอยู่อีกไม่รู้สักเท่าไหร่นะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ แต่เก็บความรู้สึกไม่ดีเอาไว้เราก็ทุกขณะที่เห็นน่ะใจไม่สบายทุกขณะที่ได้เห็น เห็นพ่อได้ยินพ่อนึกถึงพ่อในใจไม่สบายตลอดเราจะอยู่ทำไม เราก็นึกให้ดีนะ แล้วก็ให้อภัยการให้อภัยเนี่ยเป็นทานนะ เป็นการขจัดโทสะพยาบาทออกไปจากใจกิเลสประเภทโทสะประเภทพยาบาทเนี่ยมันเผาลน สร้างความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นแก่จิตใจของบุคคล เราก็ต้องพยายาม ลืมความ ไม่ดีของพ่อที่เราคิดว่าไม่ดีหรือแม้ท่านจะทำไม่ดี เป็นเรื่องของท่านเอง แต่เราเป็นหน้าที่ของลูก เราก็ต้องแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ทำอย่างนี้จะมีแต่ความสุขความเจริญนะ ก็ต่อไปนักเรียนถามว่า เมื่อได้ไปพบพ่อเป็นครั้งที่สองและอยากให้ท่านรู้ว่าเราเป็นลูกท่าน จะต้องแสดงอาการอย่างไรและควรทำอย่างไรจึงจะ อะไรนะ แสดงอาการที่สุภาพได้แล้ว นั้นก็แสดงถึงว่า นักเรียนคงจะพลัดพรากจากพ่อจน พ่อจำไม่ได้ มันก็เรื่องธรรมดานั่นก็ง่ายนะฮะถ้าเรารู้สึกอย่างนี้เพราะว่า เราคิดถึงพ่ออยู่ต้องการจะพบพ่ออยู่ไปถึงก็แสดงตัวเอง แล้วบอกท่าน มีหลักฐานอะไรไปยื่นให้ก็ได้หรือว่า ชวนผู้ใหญ่ไปสักคนหนึ่ง ไปเป็นคนกลางก็ได้นะมันเป็นวิธีไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร เพราะสายใยของความเป็นพ่อแม่ลูกกันเนี่ย มันเชื่อมต่อกันด้วยจิต วันก่อนได้ยินแม่คนหนึ่งพูดถึงลูก ว่าแม่นั้นตาไม่ห่างลูก ใจไม่ห่างลูกมือไม่ห่างลูก หมายความว่าตาพร้อมที่จะ แก้ไขมองไปพร้อมที่จะแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นแก่ลูก แล้วก็มือพร้อมที่จะโอบอุ้มพร้อมที่จะคุ้มครองพร้อมจะป้องกัน ลูก โดยจิตใจนั้น มุ่งความสุขความเจริญแก่ลูก และเมื่อจิตวิญญาณของความเป็นพ่อแม่เขาก็เป็นเขาอย่างเงี้ยปกติก็เป็นอย่างนี้ ถามว่า หากยังรักษาศีลห้าได้ไม่ครบจะมีสิทธิ์ขึ้นสวรรค์ได้หรือไม่ครับ คือการรักษาศีลห้าแต่ละข้อเนี่ยเป็นทางแห่งสวรรค์อยู่แล้ว ถ้าทำได้สมบูรณ์ทั้งห้าข้อก็ยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลมากยิ่งขึ้น เพราะอย่าลืมว่า ถ้าเรารู้สึกจำนวนมันมาก มันตั้งห้าข้อเนี่ย เราพยายามทำใจให้มีความรู้สึกเป็นมิตรสนิทสนมกับคนอื่น เรียกว่าสู่รู้สึกดีต่อคนอื่นอาจจะรักอาจจะเคารพอาจจะนับถืออาจจะศรัทธา อาจจะรู้สึกเป็นมิตร แต่ละอย่างเนี่ย ถ้าเราสร้างขึ้นได้เราจะไม่ประทุษร้ายต่อชีวิตเขาจะไม่ประทุษร้ายต่อทรัพย์สินเขาจะไม่ล่วงละเมิดในคู่ครองเขาจะไม่โกหกหลอกลวงเขา แล้วก็จิตที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยจะจำแนกแยกแยะคุณโทษของสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องได้ก็จะงดเว้นสิ่งที่เสพติดเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติทางจิตเนี่ยมันก็เอาแค่ข้อเดียวก็พอแล้วนะครับ เพราะพลานุภาพแห่งเมตตาจิตจะแผ่ไปคุ้มครอง ความคิดของเราที่มีต่อทรัพย์ต่อคู่ครองต่อการสื่อสารจากบุคคลอื่นต่อสิ่งที่ เป็นพิษเป็นภัยเนี่ย ในทางที่จะ อยู่ร่วมกันโดยความเป็นปกติสุขแล้วก็เป็นไปเพื่อความสวัสดีกับเราเพิ่มขึ้น ข้อสำคัญไว้พยายามรักษาก็แล้วกันนะ ในสังคมปัจจุบันที่จริงการรักษาศีลไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อนไม่ใช่เรื่องยากอะไร พอเราลองนึกดูแต่ว่าสมัยก่อนอาชีพคนส่วนใหญ่ก็อยู่ภาคเกษตรกรรม อาจจะต้องจับปลาอาจจะต้องทอดแหอาจจะต้องตกเบ็ดอาจจะต้องอะไรก็ตามนะฮะ อาจจะต้องดักสัตว์ล่าสัตว์ แต่เวลานี้เรามาอยู่สังคมอุตสาหกรรมแล้ว แล้วก็ การ ค้าสัตว์เนี่ยมันเป็นกลุ่มอาชีพกลุ่มหนึ่งที่เขาทำอยู่แล้ว เพราะเราก็อยู่ตอนปลายก็อยู่ในช่วงที่ซื้อมาบริโภค ซื้อเนื้อที่สำเร็จแล้วซื้อปลาที่ตายแล้วอะไรต่างๆการวิธีขั้นตอนตรงนี้มันเป็นรูปของการบริการหมดแล้ว คือการจะรักษาศีลให้สมบูรณ์ที่จริงไม่ค่อยยาก แต่การลักทรัพย์คนอื่นก็ไม่รู้จะทำอะไร การล่วงละเมิดคู่ครองคนอื่นยิ่งบาปกรรมใหญ่สร้างเวรสร้างกรรมใหญ่ การโกหกหลอกลวงก็ไม่มีความจำเป็นอะไรเพราะทำลายเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของตัวเองยิ่งสิ่งเสพติดได้โทษแล้วก็โง่ใหญ่เลย เพราะถ้าเราคิดดีมีหลักเหตุผลมีสติมีปัญญามีเมตตาเนี่ย มีการสำรวมระวังใจตัวเองก็รักษาได้อยู่แล้วอย่าไปคิด จำนวนข้อมันมากอะไรกัน ถามว่าผลกรรมที่ทำบาปกับพ่อแม่จะแรงหรือไม่คะอันนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะ เจตนาเราแรงหรือไม่แรง ความพยายามมากหรือไม่มาก ผลเสียหายเกิดขึ้นมากหรือน้อยอันนี้ก็ต้องไปดูตรงนู้น แต่ว่าพ่อแม่นั้นมีคุณมากอยู่แล้วแต่ว่าเราทำผิดต่อพ่อแม่ก็บาปแต่ว่ามันก็มีองค์ประกอบนะฮะว่าเจตนาเป็นยังไง ความพยายามเป็นไงผลกระทบเนี่ยมัน เสียหายเดือดร้อนมากหรือเปล่า ต้องดูตรงนั้นด้วย ถามว่าการไม่เชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่การด่าว่าท่านจะบาปมากหรือไม่คะอันนี้ก็อีกแหละเหมือนกัน หมายความพ่อแม่มีคุณมากกันแน่นอน แต่คำด่าเนี่ย มันด่าด้วยเจตนาที่แรงไหมคำหยาบมากไหม แล้วความพยายามของเรา มันมีต่อเนื่องหรือเปล่าหรือซ้ำซากหรือเปล่าด่าบ่อยหรือเปล่า ลองดูตรงนั้นถ้ามากถ้าซ้ำซากเจตนาแรงอันนี้บาปมากนะ บาปมากแต่ถ้า เจตนาไม่แรงแล้วก็ ความพยายามไม่มากแล้วก็ไม่ซ้ำซาก บาปมันก็ลดลงไป เพราะบาปมันขึ้นอยู่กับเจตนานะ เรียกวัตถุเจตนาความพยายาม ถามว่า กิเลสคืออะไรและอะไรคือสาเหตุทำให้เกิดกิเลส กิเลสเป็นความรู้สึกภายในใจเรา ประเภทคว้าเข้ามาเพื่อได้เพื่อมีเพื่อเป็นเราเรียกว่าโลภะบ้างราคะบ้าง ประเภทไม่ชอบแล้วก็ผลักออกไปไปเสร็จออกไปหรือมีปฏิบัติการที่รุนแรงเราก็เรียกว่าโทสะ การไม่เข้าใจสงสัยไม่รู้ ไม่มั่นใจอะไรแต่ต่างๆเนี่ยเขาเรียกโมหะ ความหลง ทีนี้สิ่งที่เกิดเนี่ยมันอยู่ในจิตเราอะนะฮะมันอยู่โดยธรรมชาติของมันเราเกิดมาจากมัน นะครับเราเกิดมาจากกิเลส เพราะฉะนั้นกิเลสมันก็อยู่ภายในใจของมนุษย์ แล้วก็มีตัวกระตุ้นจากข้างนอกเคยผ่านมาทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้างทางกายบ้าง แล้วเรารู้ คุณค่าของสิ่งเหล่านั้นหรือโทษของสิ่งเหล่านั้น เราก็จะเกิดถ้ารู้จักคุณค่าเราก็อยากได้อยากมีอยากเป็น ถ้าไม่มีคุณค่าเราก็ไปเสพเราก็เกลียดเราก็ชิงชัง นะถ้าเราไม่ชัดเจนเราก็เกิดความหลง แต่ในขณะเดียวกันในตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันเป็นทางเกิดของความดีงามก็ได้ ในภายในใจเราก็มีเชื้อความดีอยู่ เพราะมนุษย์ไปจึงผูกพันกับสิ่งแวดล้อมหรือว่า สิ่งที่เรารับรู้ในแต่ละวันเนี่ย ว่าจะเพิ่มกิเลสมากหรือจะเพิ่มคุณธรรมความดีมาก อย่างปัญหาอาชญากรรมในปัจจุบันมันเกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นเร่งเร้า มีลักษณะยั่วยุยั่วยวน ยั่วยุให้เกิดโทสะยั่วยวนให้เกิดราคะให้เกิดโลภะ ให้เกิดริษยาแข่งดีอะไรต่างๆเนี่ยปัญหามันเลยก็เกิดเยอะหน่อย กิเลสจึงแปลว่า สิ่งที่ทำให้ใจขุ่นมัวเศร้าหมองจิตใจเราผิดปกติไป นะเช่นเห็นรูปสวยๆนี่ใจก็ผิดปกติละ เห็นทรัพย์สินเงินทองเขาวางเผลอไว้เนี่ยใจก็ผิดปกติละ นะเห็นได้ยินคนด่าว่าหรือแสดงการสบประมาทดูถูกดูหมิ่นเราเนี่ยใจก็ผิดปกติละอันนี้เขาเรียกอาการกิเลส คือกิเลสเนี่ยเป็นเหตุให้จิตเกิดความเศร้าหมองแต่มันมีรากเหง้าใหญ่อยู่ที่ความไม่รู้นะฮะ ถ้าเรารู้แล้วกิเลสเหล่านี้ก็จะลดลงไป ตั้งฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี